สวัสดีตอนเช้าๆครับ ความคืบหน้าของตั๊กแตนก็ เริ่มใส่เสื้อกั๊กแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน เริ่มใส่เสื้อแขนสั้นแล้ว
หนาวแล้ว
เริ่มใส่เสื้อแขนสั้นแล้วเริ่มหนาวแล้ว ใส่เสื้อกั๊กแล้วตัวเริ่มใหญ่แล้วเนี่ย ตัวเนี้ย บางตัวก็ใส่แล้ว อายุได้ ประมาณสิบ สิบเก้าวันขึ้นไปแล้วเนาะ ได้สิบเก้าวันขึ้นไปแล้ว เริ่มใส่เสื้อกั๊กแล้ว ลอกคราบได้สามครั้งเนาะ ลอกคราบได้สามครั้งแล้วก็ครั้งที่สี่ ใส่เสื้อกั๊ก คอยดูมันจะถอดอีกไหม เนี่ยตัวเริ่มใหญ่แล้วอายุได้สิบเก้าวันถึงยี่สิบวันแล้ว บางตัวก็ยังไม่ได้ใส่เนาะ เพราะว่ามันฟักไม่พร้อมกัน มันกินอาหารไม่เก่งไม่เก่งเท่ากัน ดูครับ อยู่ข้างบน วันนี้ไม่มีแดด
ยังไม่ออก
เพิ่งมา เจ็ดโมงเองเจ็ดโมงสิบหกนาที ไหนจับไปถอดเสื้อนี่เอามันนี่นี่ตัวนึง เสื้อกั๊กเนี่ย แวบ ตัวนั้นก็ได้นะ ตัวยังอ่อนเลยครับมันโลกมัน อาจจะลอกคราบเนาะมันกินคราบตัวเองเนาะ ตัวยังอ่อนอยู่นะ เราไม่ได้มาถ่ายตอนที่มันลอกคราบเนาะ นี่ มันกระโดดไหมเนี่ย นี่ใส่เสื้อแล้วครับ เริ่มหนาวแล้ว ตัวยังอ่อนอยู่เลยเนี่ย อย่ากลัวสิ ไหน นี่ใส่เสื้อแล้วเนี่ย ไม่ชัดว่ะ นะนั่นนั่น นี่ครับ มันไม่หยุดให้ถ่าย มันไม่ไม่โฟกัสเลย โทรศัพท์เรา นี่ ตัวเริ่มอ่อนแล้ว บางตัวเริ่มขายาวขายาวดีดแล้วดีดอีกเนาะ ตัวเริ่มอ่อน มันกินเหยื่อเก่งๆก่อนเนาะ เริ่มใส่เสื้อแล้วต่อไปก็ อาจจะลอกคราบอีกเนาะ ปีกมันเริ่มกว้างเพิ่มอันนี้ครับ เริ่มมีปีก แล้วส่วนคอกนี้ก็ ยังครับ หลัง หลัง คอกนี้ คอกนี้ฟักทีหลังนี่ฟักก่อน นี่ แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ความสำเร็จใกล้เข้ามาอีกนิด ยังอีกไม่ไกลเนาะ จะได้ขยายไปขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะ ทีแรกเลี้ยงแค่ร้อยตัว เอาไข่ มาฟัก มาฟักแล้วก็ได้เยอะขนาดนี้ ต่อไปก็ เลี้ยงเอาไข่มันอีก แล้วก็ฟักต่อขยายคอกอีกต่อไปครับ เอฟ ซี ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่จะ ความคืบหน้าต่อไปก็ เราจะดูตอน ที่มันมีปีกแล้วครับที่มันถอดเสื้อกั๊กออก เนาะ จะอัปเดตไปเรื่อยครับสวัสดีครับ การศึกษาไม่มีวันสิ้น ก็ศึกษาแสวงหาความรู้ไปเรื่อยเนาะ เพราะว่าเรา กินใช้อยู่ทุกวันก็ ต้องดิ้นรนเนาะ ต้องเรียนรู้เราชอบกินนี้ก็เลี้ยงอันนี้เนาะ ต้องหาต้องศึกษาเอา จะสร้างรายได้หรือว่า บริโภคอุปโภคบริโภคตัวเองเนาะ ใช้เอง ความรู้ก็ศึกษาเอาครับสวัสดีครับ สองคอกว่าจะทำคอก อีกหนึ่งคอกเนาะ เผื่อว่า ได้ไข่ครั้งหน้าก็ จะได้อีกหนึ่งคอกพอ อันนี้ เพิ่งจะเรียนรู้เนาะตัดตัดผ้ามุ้งผิด ผิดไซส์ไปหน่อยนะทำเป็นสองคอกเลย มุ้งม้วนเดียวตัดได้สองคอกนะอันนี้คอก คอก สี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ อันนี้สองเม็ดแล้วมั้ง ยาสองเม็ดแล้วมั้ง อันนี้เม็ดต่อเม็ดเนาะ เราไม่ได้วัดดู สวัสดีครับ